นี้เวลา 10 นาฬิกา 11 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการเสด็จเป็นครั้งที่สองเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมกับพระธรรมพัชรยานมุนี ชรชยสาโร โดยเสด็จเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2560 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรัตนมหาปัญญาประทีปพระประธานภายในสถานปฏิบัติธรรม จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาปฏิบัติธรรมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระประธานประจำศาลาปฏิบัติธรรม แล้วทรงถวายธูปเทียนแพแด่พระธรรมพัชรยานมุนี ชรชยสาโร จากนั้นทอดพระเนตรบริเวณโดยรอบอาสมชนะมารซึ่งเป็นสวนป่าที่เงียบสงบร่มรื่น ปลูกต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด อาทิต้นไผ่ต้นสนและยางพารา พร้อมสนทนาธรรมกับพระธรรมพัชรยานมุนี ชรชยสาโร พระภิกษุชาวอังกฤษผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา จนปี 2533 ได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่ออุปสมบทกับพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ศึกษาปฏิบัติธรรม รักษาศีล และข้อวัดปฏิบัติต่างๆ จนมีผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก ได้ชื่อว่าเป็นพระที่ถ่ายทอดความลึกซึ้งทางธรรมฉบับภาษาไทยได้สละสลวย และเป็นที่ประทับใจต่อพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ปัจจุบันดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระธรรมพัชรยานมุนีภาวนาวิธี สุวิธานลีลาจารย์สุวิมลโกศลกิจจานุกิจ มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติไทยเป็นกรณีพิเศษเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 ด้วยเป็นพระภิกษุที่พำนักอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน เคร่งครัดในพระธรรมวินัย แตกฉานในพระธรรมคำสอนมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะทั้งในประเทศไทยและนานาชาติ เคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ ถือเป็นผู้ทำคุณประโยชน์เป็นพิเศษต่อประเทศไทยและพระพุทธศาสนา ก่อนเสด็จกลับทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานแด่พระธรรมพัชรยานมุนีชรชยสาโร โดยพระธรรมพัชรยานมุนีมักจะออกไปเทศและสอนธรรมะแก่พุทธศาสนิกชนณบ้านบุญซึ่งอยู่ติดกับที่พำนักสงฆ์ทุกวันอาทิตย์ที่ 1 และ 3 ของเดือน แต่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้ปรับรูปแบบการสอนมาเป็นแบบออนไลน์แทน เวลา 12:35 นาทีเสด็จไปวัดป่าธรรมคีรีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสันติมุนีธรรมคีรีสถิตพระประธานภายในอภิวรธรรมศาลาแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงถวายธูปเทียนแพรแด่พระวชิรญาณโกศลพระอาจารย์คมอภิวโรทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานแล้วทรงสนทนาธรรมกับพระวชิรญาณโกศลทรงสอบถามในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอาทิพุทธประวัติวิธีปฏิบัติกรรมฐานรวมถึงความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีและภาษามคธทรงรับสั่งกับพระอาจารย์คมว่าทำไมวัยรุ่นคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มักจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วส่วนพระองค์ทรงเชื่อและเคารพในความกตัญญูกตเวทีจะทำอย่างไรให้เขาเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน จากนั้นเสด็จไปปลูกต้นอินจันไม้ไทยโบราณที่ใกล้จะสูญพันธุ์มีอายุยืนยาวสามารถนำไปเป็นอาหารและยาสมุนไพรหลากหลายชนิด วัดป่าธรรมคีรีเป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐานแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่นเงียบสงบซึ่งวัดกำลังก่อสร้างอุโบสถเจดีย์มหาจักรีวชิระมงคลเป็นพุทธสถานแห่งความกตัญญูกตเวทีบูชาคุณพระรัตนตรัยและเพื่อความสถาพรแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ปัจจุบันพระวชิรญาณโกศลพระอาจารย์คมอภิวโรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 28 รูป ก่อนเสด็จกลับมีพระปฏิสันถานกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาและพุทธศาสนิกชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอ
ทรงพระเจริญ